สวัสดีครับจากกรุงเทพมหานคร ยินดีต้อนรับสู่ช่องออนไลน์ โหราศาสตร์เวท AstroSam กับอาจารย์แซม แต่ก่อนจะเริ่มวิดีโอนี้ ขอให้คุณกรุณากดติดตาม กดไลค์ และแชร์วิดีโอนี้ คุณสามารถติดตามเราบน Facebook ได้ที่ AstroSam Online Prediction คลิกลิงก์ในคำอธิบายด้านล่างนี้ ก่อนอื่นขอแจ้งให้ทราบว่า โหราศาสตร์เป็นการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ และไม่เกี่ยวข้องกับศาสนาใด ๆ แม้ว่าหลายศาสนาจะรวมโหราศาสตร์เข้าไว้ เป็นส่วนหนึ่งของพลังศักดิ์สิทธิ์ก็ตาม คำทำนายนี้ใช้หลักโหราศาสตร์เวทตะวันออก โดยอาศัยดวงจันทร์ปรากฏในช่วงเวลาที่คุณเกิด เหล่านี้เป็นการอ่านค่าทั่วไป ซึ่งอาจจะตรงใจทุกคนหรือไม่ก็ได้ หากต้องการทำนายดวงชะตาส่วนตัวฟรี ฟรีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ คุณสามารถส่งวันเกิด เวลาเกิด และสถานที่เกิดของคุณ มาทางเพจ Facebook ของเราที่ AstroSam Online Prediction คำทำนายราศีเมถุน ราศีธาตุลม ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ในโหราศาสตร์เวท ราศีเมถุนมักมีลักษณะเด่นคือ ความอยากรู้อยากเห็น การสื่อสาร และสติปัญญา ราศีเมถุนเป็นตัวแทนของฝาแฝด เป็นที่รู้จักในเรื่องความสามารถในการปรับตัว ไหวพริบปฏิภาณ และความรักในการเรียนรู้ พวกเขาเป็นคนเข้ากับคนง่าย ชอบการกระตุ้นทางสติปัญญา และเป็นนักสื่อสารที่เชี่ยวชาญ มักโดดเด่นในการสนทนาและการเล่าเรื่อง มักนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่หลากหลาย ตามการคำนวณทางโหราศาสตร์แบบพระเวท ช่วงต้นเดือนสิงหาคม 2568 ดวงอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่เรือนแห่งความมั่งคั่งทางวัตถุ ความมั่นคงทางการเงิน และคุณค่าส่วนบุคคล โดยทั่วไปถือว่าไม่เอื้ออำนวย ตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไป ดวงอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่เรือนแห่งการสื่อสาร การศึกษาปฐมวัย พี่น้อง และการเดินทางในท้องถิ่น การโคจรนี้จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีมาก ในช่วงครึ่งหลังของเดือนสิงหาคม ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่เรือนแห่งบ้าน ครอบครัว และรากฐานทางอารมณ์ตลอดทั้งเดือน ชาวราศีเมถุนจึงไม่ควรคาดหวังผลลัพธ์ที่ดีจากดาวอังคาร การโคจรของดาวพุธจะโคจรเข้าสู่เรือนแห่งความมั่งคั่งทางวัตถุ ความมั่นคงทางการเงิน และคุณค่าส่วนบุคคล ดังนั้น ดาวพุธจึงมักจะได้รับผลลัพธ์ที่ดี ดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่เรือนแห่งภาพลักษณ์ บุคลิกภาพ และการแสดงออกต่อโลก ดังนั้น คุณสามารถคาดหวังผลประโยชน์จากดาวพฤหัสได้ ดาวศุกร์จะโคจรอยู่ในเรือนแห่งภาพลักษณ์และบุคลิกภาพจนถึงวันที่ 21 สิงหาคม หลังจากวันที่ 21 สิงหาคม ดาวศุกร์จะโคจรอยู่ในเรือนแห่งความมั่งคั่ง ดังนั้น ดาวศุกร์จึงมักจะให้ผลดีแก่คุณ ส่วนดาวเสาร์จะโคจรอยู่ในเรือนแห่งการงานในราศีมีน หลังจากวันที่ 3 สิงหาคม สิ่งต่างๆจะเป็นไปอย่างราบรื่น คุณสามารถคาดหวังผลลัพธ์ที่หลากหลายจากดาวเสาร์ได้ ราหูจะโคจรอยู่ในเรือนแห่งโชคลาภสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม โปรดดูวิดีโอชุดราหูของเรา คลิกลิงก์ในคำอธิบายด้านล่างนี้ มาพูดถึงลัคนาราศีเมถุนด้านอาชีพ ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนแห่งการงานจะโคจรมาอยู่ในเรือนที่หนึ่งในเดือนนี้ ซึ่งแสดงถึงภาพลักษณ์ส่วนบุคคล บุคลิกภาพ และวิธีที่คุณนำเสนอตัวเองต่อโลก การโคจรของดาวพฤหัส อาจไม่ส่งผลดีนัก แต่หลังจากโคจรมาถึงจุดนี้ ดาวพฤหัสอาจเชื่อมโยงคุณกับงานด้านสวัสดิการ ด้วยเหตุนี้ เราจึงคาดหวังผลลัพธ์ที่หลากหลายหรือปานกลางจากดาวพฤหัส การโคจรของดาวเสาร์ในเรือนที่หนึ่งจะให้ผลลัพธ์ปานกลาง ผลรวมของดาวเสาร์และดาวอังคาร อาจทำให้เกิดข้อถกเถียงในที่ทำงาน เช่น หากคุณเป็นพนักงาน คุณอาจมีความไม่พอใจจากเพื่อนร่วมงานหรือผู้อาวุโสในสำนักงาน อาจเกิดการโต้เถียง วิวาทกันในที่ทำงาน คุณควรหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ ขณะเดียวกัน การรีบร้อนในเรื่องธุรกิจก็ไม่เหมาะสม การโคจรของดาวพุธ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญทางธุรกิจ ในเรือนที่สองก็สามารถส่งผลดีได้เช่นกัน ผลลัพธ์ทางธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณทำงานเป็นผู้ไกล่เกลี่ยหรือนายหน้า คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากจากพรของดาวพุธ ผู้ที่ให้คำปรึกษาหรือคำแนะนำก็จะสามารถทำงานได้ดี โดยทั่วไปแล้ว เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีต่อการทำงาน คนที่ทำธุรกิจจะทำงานได้ดีกว่าคนที่ทำงานประจำ มาพูดถึงเรื่องการเงินของชาวราศีเมถุน ในเดือนนี้ตำแหน่งของดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนเงินของคุณนั้นไม่ค่อยดี เนื่องจากดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนเงิน ดาวอังคารจึงอยู่ตรงข้ามกับเรือนเงินของคุณ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี แต่โดยทั่วไป เราจะไม่คาดหวังผลดีใดๆจากดาวอังคาร ด้วยเหตุนี้ คุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นตามความพยายามของคุณ แต่ก็อาจได้รับผลกระทบบ้าง เช่น การจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานประจำอาจล่าช้าหรือลดลง ในทางกลับกัน การรับเงินจากการทำธุรกิจอาจมีความล่าช้าบ้างการโคจรของดาวพุธในเรือนแห่งความมั่งคั่ง จะช่วยคุณในการสะสมความมั่งคั่ง ในช่วงครึ่งแรกของเดือน การปรากฏของดวงอาทิตย์ในเรือนแห่งเงิน อาจทำให้คุณใช้เงินที่สะสมไว้ หรืออาจเป็นอุปสรรคในการออมเงิน แต่ในช่วงครึ่งหลังของเดือน ดวงอาทิตย์จะเอื้ออำนวย และดาวพุธก็จะเอื้ออำนวยต่อคุณตลอดทั้งเดือน ในสถานการณ์นี้ คุณจะสามารถออมเงินได้อย่างมาก ดาวพฤหัส ดาวแห่งความมั่งคั่ง กำลังสนับสนุนคุณในระดับปานกลาง ดังนั้น คุณจะยังคงได้รับผลประโยชน์ตามความพยายาม ในเดือนนี้คือเดือนสิงหาคม 2568 คุณจะได้รับผลลัพธ์ทางการเงินที่หลากหลายหรือปานกลาง มาพูดถึงเรื่องลัคนาราศีเมถุน ความรัก และความสัมพันธ์ ในเดือนสิงหาคม 2568 ตำแหน่งของดาวศุกร์ เจ้าเรือนที่ 5 ของคุณ จะเป็นมงคลในเดือนนี้ เรือนที่ 5 แสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ ความรักโรแมนติก การแสดงออก และความสุข ดังนั้น คุณจึงเห็นความเข้ากันได้อย่างมากในชีวิตรักของคุณ ในเดือนนี้จนถึงวันที่ 21 สิงหาคม ดาวศุกร์จะโคจรมาอยู่กับดาวพฤหัสในเรือนที่ 1 จะมีความเข้ากันได้ ส่งผลดีอย่างมากต่อคนรักแท้ นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมในการแต่งงาน ช่วงเวลาแห่งความสุขจะดำเนินต่อไปแม้หลังจากวันที่ 21 สิงหาคม ผู้ที่แต่งงานแล้ว ความสุขในชีวิตสมรส ดูเหมือนจะอยู่ในระดับปานกลางหรือดี ผลรวมของดาวเสาร์และดาวอังคารจะยังคงอยู่ที่เรือนที่ 7 เรือนคู่ครอง อาจสร้างสถานการณ์ที่แปลกและยากลำบาก แต่ดาวพฤหัสจะช่วยขจัดปัญหาออกไป นั่นคือ เดือนนี้ชีวิตสมรสอาจมีปัญหา แต่ด้วยพรของดาวพฤหัส ปัญหาต่างๆ จะคลี่คลายลง ควรพยายามอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องครอบครัว คุณอาจได้รับผลลัพธ์ในเดือนสิงหาคม 2568 โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกของเดือน การปรากฏของดวงอาทิตย์ในเรือนที่สองหรือเรือนที่มั่งคั่ง อาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับสมาชิกบางคนในครอบครัว การโคจรของดาวพุธยังคงดำเนินต่อเนื่องในเรือนที่สอง ซึ่งสามารถคลี่คลายความขัดแย้งได้ด้วยการพูดคุย หมายความว่าในเดือนสิงหาคม 2568 คุณอาจมีการโต้เถียงหรือการสื่อสารที่ล้มเหลวกับสมาชิกครอบครัว แต่ปัญหาสามารถแก้ไขได้ด้วยการพูดคุย ความสัมพันธ์กับพี่น้องอาจอยู่ในระดับปานกลางหรือดีกว่า ในช่วงครึ่งแรกของเดือนสิงหาคม 2568 ความสัมพันธ์อาจอ่อนแอ ขณะที่ครึ่งหลังอาจยังคงค่อนข้างดี จะต้องระวังในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครัวเรือน แม้ว่าตำแหน่งของเจ้าของบ้านหลังที่สี่เรือนครอบครัว และรากฐานทางอารมณ์ของชีวิตจะอยู่ในเกณฑ์ดี จึงอาจไม่มีปัญหาใหญ่เกิดขึ้น แต่อิทธิพลของดาวเสาร์และดาวอังคาร บางครั้งอาจทำให้เกิดปัญหาใหญ่ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครัวเรือนได้ ตำแหน่งที่ดีของดาวพุธก็สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้ หากคุณดูแลเรื่องครัวเรือนในเดือนสิงหาคม 2568 คุณจะสามารถรักษาตำแหน่งที่ดีไว้ได้ มาพูดถึงเรื่องสุขภาพของชาวราศีเมถุน ในแง่ของสุขภาพ เดือนสิงหาคม 2568 ถือเป็นเดือนที่ส่งผลดีต่อคุณอย่างมาก ดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนลัคนาของคุณ จะโคจรมาอยู่ในเรือนที่สอง มักจะให้ผลดีกับคุณ ในช่วงต้นเดือน ดาวพุธจะโคจรถอยหลังและคงอยู่ในตำแหน่งเดิมเกือบตลอดทั้งเดือน จึงอาจพบปัญหาสุขภาพเล็กน้อย แต่จะไม่เกิดปัญหาสุขภาพร้ายแรง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารและวิถีชีวิตที่เหมาะสม จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหาสุขภาพเล็กน้อยได้ เมื่อพิจารณาถึงอิทธิพลร่วมกันของดาวเสาร์และดาวอังคารที่มีต่อเรือนที่ 4 ผู้ที่มีความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจร้ายแรง ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ดวงอาทิตย์เป็นดาวที่บอกถึงสุขภาพ มีแนวโน้มที่จะช่วยเหลือคุณอย่างมากในช่วงครึ่งหลังของเดือน ต้องขับขี่ยานพาหนะหรือใช้งานเครื่องจักรอย่างระวัง เนื่องจากจะมีความกังวลว่าจะได้รับบาดเจ็บในเดือนสิงหาคม 2568 ควรระมัดระวังหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุทุกประเภท รับประทานอาหารและดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสม คุณจะสามารถมีสุขภาพที่ดีได้ในเดือนนี้ เหล่านี้เป็นการอ่านค่าทั่วไป ซึ่งอาจจะตรงใจทุกคนหรือไม่ก็ได้ หากต้องการทำนายดวงชะตาส่วนตัวฟรี ฟรีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ คุณสามารถส่งวันเกิด เวลาเกิด และสถานที่เกิดของคุณ มาทางเพจ Facebook ของเราที่ AstroSAM Online Prediction หากคุณมีคำถามใดๆ แสดงความคิดเห็นได้เลย โปรดกดไลค์ กดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้ การกดถูกใจและแสดงความคิดเห็นของคุณ เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างวิดีโอที่น่าสนใจยิ่งขึ้นในอนาคต หากคุณต้องการวิดีโอหรือข้อมูลประเภทใดโดยเฉพาะ โปรดติดต่อเรา จนกว่าเราจะพบกันใหม่ ดูแลตัวเอง ขอบคุณ สวัสดีครับ